สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มจะ 40 3 ทุ่ม 40 นาทีนะคะทุกคน เป็นเวลาที่ หลายๆคนนอนแล้วแหละ วันนี้จะมาบอกว่า ก่อนที่ผู้หญิงเราอ่ะ จะนอนแต่ละวันอ่ะ มันต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม นี่อันดับแรกเราก็ต้อง ชงก่อนนอนนะ ไซโกโนะเขาเรียกว่าคอลลาเจนไซโกโนะที่บำรุงร่างกายบำรุงผิว ทำให้ผิวใสขึ้น คนที่พักผ่อนน้อยไม่มีเวลาค่ะดูแลตัวเองอ่ะ ควรเอาไปรับประทานนะทุกคน เพราะมันดีจริงอร่อยด้วยที่สำคัญอ่ะ ไม่เชื่อต้องเอาไปลองนะและนี่ เป็นแคปซูล อร่อยเหมือนกัน นะทุกคนกินคู่กันได้นะ กินคู่กันได้ตัวนี้ จะ กล่อง1กล่องอ่ะมี10ซอง กล่องละ390 บาท ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย ไอเป็นแคปซูลเหรอเป็นแคปซูล ก็มี30เม็ด ก็390เหมือนกันนะทุกคน30เม็ดมันจะเป็นแผงแบบนี้แหละ3แผง นะ ก่อนนอนอ่ะ เราอ่ะทำงานอ่ะควรรับประทานมากควรแบบไม่มีเวลาไป ออกกำลังกายไปฟิตเนสอะไรเงี้ยเราก็สามารถดื่มอันนี้เช้าเย็นได้ หรือว่าวันละซองก็ได้นะทุกคน กินก่อนอาหารนะ จะช่วยดีเลยแหละ อร่อยด้วย นะครับนี่และที่สำคัญเรา ผิว เรื่องผิวเราอะสำคัญที่สุดนะ ก่อนนอนอะก่อนที่เราจะได้นอนอะ เราก็ต้องทาใช่ไหม เนี่ย เราก็ต้องบำรุงเพราะว่าการนอนของเราอะ การที่เราจะนอนอะ เราก็ต้องทาครีมทาผิวหรือว่าทาโลชั่นอะไรอะ เพื่อกลางคืนมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้หลับสนิทแล้วมันจะผลัดเซลล์ผิวของเราอะ จริงนะทุกคนเราก็ทาไปเลยเนี่ยมันจะใช้คู่กันกับตัวนี้นะ ใช้คู่กันนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น ตัวเดียวกันอะ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อตัวนี้จะเป็นครีม ที่ใช้คู่กันนะทุกคน คือใช้แล้วดีมากต้องลองนะบอกเลย สาวๆต้องลองนะ มากันเลยเริ่มกันเลยครับนี่ จะเป็นสีแบบนี้นะ ขาวๆ เนื้อเข้มข้นมากนะทุกคนและนี่ก็ผสมลงไปเลย บีบ แล้วก็หยด คือแบบ หยด2หยดก็ได้แล้วแต่แล้วก็ผสมกัน นะทุกคน จะแบบนี้แล้วก็ทา ไปเลยครับ เพื่อที่จะให้แบบ มันซึมเข้าผิวเราอะ แล้วก็เราก็จะไปนอนหลับสนิทแล้วทีนี้มันก็ จะช่วย ซึมเข้าไปในผิวเราอะ จะผลัดเซลล์ผิวให้เรา ใช้ดีนะทุกคนคู่เนี้ย ใช้ดีมากเพราะว่าผู้หญิงเราอะ ก็ต้องการ อันดับแรกเรื่องผิวต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น DY Body Serum ก็จะเป็นเซรั่มเหมือนกันแต่จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้จะมาคู่กันกับตัวนี้แต่ ตัวนี้แยก นะทุกคนนี้มาใช้กับครีม ใดๆก็ได้ครีมทาผิวที่เราใช้ทั่วไปก็ได้ตัวเนี้ย ใช้ดีจริง มันใช้ดีนะทุกคนเนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องที่ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย นี่จะเป็นกล่องเป็นแคปซูล ก็390 บาทเหมือนกัน จะมี30 เม็ด นี่จะเป็นแบบซองแบบชง ใส่น้ำ คือดีมากบอกเลย จริงจัง นี่ก็จะเป็น นะทุกคนก่อนนอนอ่ะ เราอ่ะผู้หญิงคนเราอ่ะ ต้องได้ ทาทุกวันอ่ะใช่ไหม ต้องใช้ทุกวัน เพราะว่า ไม่ใช้ไม่ได้อ่ะ เราก็จะเกะเลยนะนี่ก็ยังไม่ได้กินนะ นี่เอาไปชงกินก่อนนอนนะทุกคน บอกเลยว่าผู้หญิงเราอ่ะ มีน้อยมากที่แบบก่อนอาบน้ำมาแล้วนอนเลย ส่วนมากอ่ะ ก็จะทาครีมบำรุงผิว ผิวหน้าผิวกายเราอ่ะคือต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องทำงานเนาะ ทำงานหนักไม่มีเวลาบำรุงเราก็ต้อง ใช้ตัวช่วยนะทุกคน ใช้ตัวช่วยให้เลือกตัวช่วยที่ดีนะ และที่สำคัญน้ำหอม นี่ผู้หญิงขาดไม่ได้ก่อนนอนก็ต้องทานะ นี่ ก่อนนอนก็ต้องทาเพราะว่า เป็นคนที่ชอบแบบ อะไรแบบเนี้ย ทาก่อนนอนไปเลยสิครับ ต่อกันเลยค่ะเนี่ยอันนี้ก็มีคนสั่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปส่งให้เขา เป็นโดสจะเป็นตัวนี้นะทุกคน เนี่ย จะเป็นตัวนี้ ใช้กับครีมทั่วไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้คู่กันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้คู่กันกับตัวนี้ก็ได้แยกก็ได้นะทุกคน ใช้1-2 หยดก็ได้ผสมกันได้เลยนะ นะครับ ไม่มีอะไรหรอกทุกคนดึกแล้ว ง่วงนอนแล้วพรุ่งนี้ก็ วันจันทร์แล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ทำงานก็ขอให้การงานราบรื่น ขอให้ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมานะทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกตาลด้วยนะคะ ก่อนนอนทุกคน say hi เนี่ยเราก็จะไปชงอันนี้แล้วก็นอนแล้วเพราะว่าจะใกล้จะ4 ทุ่มแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นทำงาน เข้ากะเช้านะครับ ไงก็ถ้าอยากลองก็ใครที่เข้ามาดูก็สั่งได้นะทุกคน เพราะว่า เราต้อง กินอะ ถ้าเราไม่มีเวลาบำรุงตัวเองอะไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสไม่มีเวลาเข้าคลินิกอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัวช่วยนี้ได้นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย